เปิดบ้านหรูก้องห้วยไร่เผยความในใจจากศูนย์สู่บ้านหลังใหญ่ เปิดคฤหาสน์ใหม่ ก้องห้วยไร่ หลังใหญ่อลังการน่าอยู่ทุกมุม สมฐานะซุปตาร์ เหล่าแฟนคลับของนักร้องลูกทุ่งชื่อดังก้องห้วยไร่เตรียมตะลึง เมื่อล่าสุดหนุ่มก้องได้เปิดประตูคฤหาสน์หลังใหม่ที่ใหญ่โตโอ่อ่าและตกแต่งอย่างสวยงามสมฐานะให้แฟนๆได้ชมกันอย่างจุใจ รายงานข่าวระบุว่าก้องห้วยไร่ได้พาทัวร์บ้านหลังใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้าไปอยู่ได้เพียง 3 วันโดยเจ้าตัวเผยว่าสิ่งที่ให้ความสำคัญกับบ้านหลังนี้เป็นอย่างมากคือต้นไม้ เพราะเป็นสิ่งที่เขารักและสะสมไว้มากมาย ซึ่งแต่ละต้นนั้นเป็นไม้ประดับที่มีมูลค่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียว บ่งบอกถึงรสนิยมที่น่าสนใจของเจ้าของบ้าน นอกจากความร่มรื่นของต้นไม้แล้ว ภายในบริเวณบ้านยังมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ที่สร้างขึ้น เพื่อให้ลูกๆได้มีพื้นที่พักผ่อนและสนุกสนานอย่างเต็มที่รวมถึงเรือนรับรองไม้สุดคลาสสิกที่หนุ่มก้องตั้งใจสร้างไว้เป็นมุมโปรดสำหรับนั่งพักผ่อนหย่อนใจอีกด้วย และเมื่อเข้าไปสำรวจภายในตัวบ้านก็ยิ่งต้องร้องว้าว โดยเฉพาะห้องรับแขกที่โดดเด่นด้วยผลงานศิลปะชิ้นพิเศษจากพี่ชายคนสนิทอย่างโน้ตอุดมแต้พานิชซึ่งเป็นของขวัญที่มีความหมายและเป็นแรงบันดาลใจให้หนุ่มก้องใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท นอกจากนี้ก้องห้วยไร่ยังได้พาไปชมห้องครัวที่กว้างขวางและห้องพักผ่อนส่วนตัว ซึ่งแม้เจ้าตัวจะออกตัวว่าเป็นบ้านหลังเล็กๆ แต่เมื่อได้เห็นกับตาแล้วแฟนๆต่างลงความเห็นว่าไม่เล็กอย่างที่พูดแน่นอน และยังคงรอติดตามชมกันต่อไปว่ามุมอื่นๆในบ้านหลังงามของหนุ่มก้องจะเป็นอย่างไร
ยังว่าหลวงพ่อบอกว่าคนแก่มาเกิดผู้เฒ่ามาเกิดแล้วบ่า หาเงินค่าแม่ทำเล็บก็ เดี๋ยวถ้าฟัง ถ้าฟัง ถ้าฟังพระอาจารย์สวดแล้วสิมาก ถ้าฟัง
บ้านใหม่ครับ เมียเก่าครับ เดี๋ยวรอแค่ตกแต่งซื้อต้นไม้มาเพิ่มแล้วก็ built-in นะครับ เดี๋ยวก็ย้ายเข้าอยู่แล้วนะครับ ที่ลงนี้ไม่ได้อวดอ้างอะไรนะครับ แต่ลงแบบว่า ลงให้มึงเห็นว่ากูแม่งของจริง แม่ง